อาเป็นเจ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอะไรยังจะมาคุยกับผู้หญิงเวลากันข้ามวเติดน,นี่มันใช้ไม่ได้นะนฉันมาเตือนนะจ่าแม่ดีกว่าฉันมาเตือนถ้าต่อไปถ้าทําอย่างนี้อีกฉันจะลงโทษล้วจะหาว่าฉันไม่บอกไม่ได้นะเพราะลุงวันเช้าลงพ่อปานแังข้าวต่านก้อยิมลงพ่อปานยิ้มเป็นมีเรื่องเมาว่ายัางไงล่วมพานเย็นเมื่อคืนนี้ถูกนายไรเคียนเล่นงานเราเลย นัานก็บอกครับเขาเข้าไปดูเมย่าทำอย่างนั้นนี่นะเราเป็นผู้ใยากผู้หลักผู้ใหญ่ไอเด็กมันจะเอาอย่างทำอย่างนั้นไม่สมควรผู้หญิงยิงเรือเข้าไปคุยอะไรในกุฏิวิถีงานเกิดไม่ใช่ไม่ได้สำหรับเรื่องนี้ก็แสดงเห็นว่าลุงพ่อท่านทรงทิพย์ประยู่ธ์พยานเป็นปกติถึงแม้ว่าเรื่องเราจะเกิดในที่ลับหรือระหว่างผีกับคนท่านก็รู้ เมื่อพูดถึงเรื่องนานตะเคียนต้นนี้ได้ฉันก็อยากจะเล่าต่อไปสักนิดหลังจากที่หลวงพ่อปานตายแล้วตามปกติของฉันนานตะเคียนทั้งสองต้นเนีสองคนเนี่ยท่านมาเยี่ยมเป็นปกติทุกคืนคราวหนึ่งพวจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาฉันสี่คนพราที่ปกติหลังนั้นถ้าใครนอนไม่บุชาพระก็นอนไม่ได้ฉันก็เลยบอกว่า ก็จะนอนแล้วบูชาพระบูชาเจ้าสะกคนนะแล้วนอนสบายในจานวนนั mas, ้นมีไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันเป็นคนชอบเดินป่าพอจะนอนมันกลัวเป็นคนกลัวคนเดินป่าเนี่ยเขาต้องเป็นคนชอบบูชาพระเพราะเชื่อผีเชื่อเจ้าก็บูชาพระเมื่อบูชาพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนก็นอนหลับสบายโอ้ยตาแก่สามคนเป็นคนอวดดีไม่ยอมบูชาพระไวลานนอนแั้นก็พยายาม จะตะเกียงเอาไว้ให้เพื่อกันความกลัวแล้วกันความกันหลงผิดพรปรากฏว่าประมาณเจ้าของทุมท่มใส่ใ่จะบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวสวยเดินม,มาทางปลายเท้าเห็นมีแต่สามคนนอนเท้ามาเสมอกันพอดึงเท้าเสมอกันก็ไอคนมันสูงต่ำไม่เท่ากันไม่จะเสมอนได้ยังไง ในเมื่อหัวมันนอนเสมอการนะไอ้เท้ามันก็ต้องไปเสมอกันก็ดึงให้เสมอกันได้สำหรับเจ้าเด็กหนุ่มนั้นไม่ควรพอเท้าเสมอกันแล้วก็เดินมาทางหัวนอนเห็นหัวไม่เสมอกันพวกก็ดึงหัวเสมอกันพอตีสองฉันตื่นออกมาเห็นสามคนนั้ไม่นอนนั่งคุยจริงจิงจิงจิงก็ถามว่าเอาทำไมไม่นอนล่ะแกก็เลยบอกว่าจะนอนยังไงแล้วก็รับ นีม่มาจัดรละเบียบกันอยู่อย่างนี้ถามทำไมมีผู้หญิงคนผมผ้าสีทองนุงผ้าสีทองเมื่อเคนดึงขาดึงหัวอยู่ให้จะนอนหลับยังไงพอแกพูดเท่านั้นฉันก็รู้ทันทีว่านานาเขียนไ้ไงเขาแล้วยังได้ถามคนสามคนเนี่ยบอกเมื่อเนี่ยแกก่อนก็จะนอนแกไม่ได้บูชาพระใช่ไหมเขาถามว่าทําไมถึงรู้บอกทําไมาจะไม่รู้ไอ้ที่นี่แหละใครนอนไม่บูชาพระล้วเป็นเสร็จทุกอลายไม่มีนอนหลับ นี่เป็นอย่างนี้เจ้าว่าเทวดาไม่สนใจกับความดีความชั่วของคนก็ไม่ได้นี่เขาเป็นเทวดาเขาอยู่ที่ต้นตะกเคียนเขายัางสงสเคราะห์อ,อนุเคราะห์แตรู้สึกว่านาตะเกียนสองคนเท่าเทวดาสององค์เนี่ยสงเคราะห์ฉันมากฉันเนี่ยไปไหนก็ตามทีแต่มั่จะติดตามให้ฉันเห็นอยู่เสมอแล้วก็ใช้คำว่าไม่ นี่ฉันคิดในใจว่าแกเคยจะเกิดเป็นแม่ฉันมาหลาย,ลายชาติแล้วก็ไดอาจจะไม่ใช่ชาติเดียวชาตินี้ทางท่านี้แกเป็นเทวดาแกก็ตามสงเคราะห์ฉันอยู่เสมอในสมัยก่อนโน้นฉันจะไปหางเงินหาทองที่ไหนก็ตามมาสร้างวัดสร้างวาเมื่อไปนอนอยู่ที่ไหนว่าจะเห็นแกอยู่เสมอนี่เป็นเรื่องราวหนึ่งสําหรับของื่องพ่อปานแล้วก็เรื่องที่เขาเล่ากันมีอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าจะปาร์ติหารของงพ่อปาน เวลาที่ท่านทํางานทุกคราวคนมากคนน้ำมากจัดอย่างนั้นวัดที่เราเห็นเห็นกันอย่างเนี้ยอย่างงานวัดชโยก็ดีาง,งานวัดป่าโมกก็ดีชื่อว่าเป็นงานมากมีคนมากไม่เกินกว่าคนที่นั่นฉันคิดว่าจะมากกว่าสิเพราะว่าการตั้งโรงครวัวเลี้ยงต้องตั้งโรงครัวถึงสามโรงแล้วก็แม่ครัวเนี่ยไม่มีไม่มีเวลาหยุด คนไปคนมาเรียกว่ากินได้กันตลอดคืนตลอดวันวันหนึ่งเป็นแม่ครัวเป็นสามชุดสำหรับผาดเปลี่ยนกันท,ท,ทั้งๆที่แม่ครัวสามโรงนั่นนะต้องทําทั้งสามชุดโรงครัวหนึ่งก็ใช้คนเป็นสิบเขาไม่ช่วยกันเป็นตำบลตำบล hmm. อันนี้คือการล้างถ้วยล้างชามของคนเนี่ยมันก็ทําลําบากถ้าจะเป็นล้างจานที่ละลูกละลูกเขาเป็นล้างที่ลูกละลูกลําบากมันไม่ทันมีโรงพ่อปานทั an, ้งกันลงไป ไปเจอเข้าไปบอกเห็นคนล้างจานที่ทานนาไปล้างที่เขาบอกเฮ้ยล้างอย่างนี้มันจะทันกินนู่นวะทำนี้ใช้ไม่ได้แล้ล้างอย่างงี้คนมัก,กแมัวมันก็ไม่ทันใช้ที่ทั้งครัวเขาก็ต้องการคนล้างกัน็นสามคนเท่านั้นคนล้างชามในทั้งสามคนก็แกก็นึกขาอจริงข้อจัดก,ก็คิดประมาทอยู่แล้วแก็บอกว่าถ้าทำไงนะครับด้วยจานนี่มันเป็นจานกระเบื้งองครับ เขาไม่ได้ใช้จันทั์แตงกสีสมัยนั้นแล้วถ้วยท่านก็ไม่ได้ใช้ถ้วยแังกสีใช้ถ้วยกระเบื้องไม่ถ้วยอาจารย์นี่ครับหลวงพ่อมันกระเบื้องผมจะทำยังไงนะครับทำไมล้างยั่งก็แตกบอกไม่เต๋อไฟเด็กล้าเขย่าเขย่าเขย่ากรอกกรอกรอกเขย่าเขย่าหมุนไปมาเขย่าเขย่าเพราะว่าแตกหมดที่เขารับหลวงพ่อแต่คนล้างไปอย่างนั้นแล้วบอกอาลองทำดูก่อนที่มันแตกหรือไม่แตกแกก็เอาบอกเอาทำให้มันล้างที่สุดก็ยาวให้มันล้างที่สุดจนได้หมดเร็วๆ แกก็ยาวเกือบตายพราะยายจานมันแตกสรุปมันก็ไม่แตกอันนี้ก็จัดว่าเป็นปฏิหารอันหนึ่งทตุท่านหลายน่าจะคิดทำไมความไอจานกระเบื้องนี่เราต้องพยายามทํากันอย่างประคับประคองแต่ก็วา่าของท่านทําไมแตกั้นกลับมาถามท่านท่านบอกว่ามันเรื่องธรรมดาถามว่าเรื่องธรรมดาเป็นไงครับท่านบอกว่าน้ามันช่วยมันก็ไม่แตก นนี้เวลาเขาก็เหยาวนะเขาไม่ได้ขยาวในน้นํานี่นี่วันหนึ่งฉันก็ลองเอาจานไปทั้งสิบลวกลองขยาวบ้างแตกหมดไม่เหลือเลยนี่แต่ว่าท่านแสดงปาฏิหาริย์แต่ท่านไม่บอกให้รู้ท่านถือว่าเป็นกฎธรรมดาใช่นี่มันก็เป็นเรื่องอยากเหมือนกันถ้าจะบอกกันกงงก็บอกไม่ได้ก็ต้องบอกกรบเรียบๆเกียงๆเพื่อทาให้รู้อย่างนั้นนี่ก็เป็นปาฏิหาริย์หนึ่งที่คนก็พากันเล่าลือกันไป ว่าหลวงพ่อปานมีปฏิหารการล้างชามไม่ต้องใช้มือล้างใช้การเขย่าล้างอันนี้พันเอกแสวงแกมณีแกยังเคยพูดอยู่เสมอก็แกเ,เองก็แกไปพบปะแกก็ไปพบยังถือว่าเป็นปาฏิหารอันหนึ่งของพ่ะปานที่คนยังพากันเล่าเลือยอยู่มากนี่ตอนนี้ฉันกับเก็บเรื่อเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่ากับเาเลยเห็นว่าแทบมันจะหมดถ้าฉันจะเล่าเรื่องใหญ่ๆแล้วก็มันไม่ก่อเล่า อนนี้มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องน่าคิดคนทั้งหลายจะลองทอําดูก็ได้หลวงพ่อปานได้สร้างพระพุทธรูปของท่านไระองค์พระพุทธรูปองค์นี้สร้างมีเชื่อเป็นข้าวสุกเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปหลับพือไเอข้าวอาหารนี่คําไหนถ้าอร่อยที่สุดถ้าไม่เกลือนอ้องท่านคายออกมาแล้วเก็บไว้แล้วก็ฉันไปฉันไปฉันไปคําไหนรู้สึกว่าอร่อยที่สุดท่านก็คายออกมากระทบลิ้นรู้สึกมัอร่อย ให้ออกมาเก็บเอาไว้เก็บเก็บไว้อย่างนี้สามเดือนเก็บไว้ก็ไมเขาไปตากตากตากสามเดือนครบสามเดือนแล้วท่านก็ให้กะเขาเข้าเข้าตากมาปนครับพอปนเสร็จเรียบก็เลยนายช่างเข้ามาให้ปั้นเป็นพระพุทธรูปแต่ว่าข้าวที่จะกินนั้นต้องเสกตไปก่อนนะเสกด้วยคาถาลับคาถาภาษีวลีเลยที่เรียกว่าคาถาพระกิมบลีก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระถาพระบัจเจกพระตถาจารย์อะไรเป็นกระถาที่นำลาบมาเมื่อช่างปั้นพระพุทธรูปองค์นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ทำพิธีที่ถีบวงสวงอัญเชิญเทวดาทั้งหมดแล้วบารมีพระพุทธเจ้าให้ช่วยกลมกลองตอนนี้ท่านบอกว่าถ้าเวลาฉันไม่อยู่มันหมายถึงตัวท่านนะท่านผู้กับนะว่าฉันไม่อยู่ถ้ากับข้าวกับปลามันไม่พอกินแล้วก็ เ่อที่ไอ้ของที่ฉันให้ไว้มันจะขาดแคลนไปเพราะฉันไปสร้างวัดต่างๆมันกลับตามกกาหนดเวลาไม่ได้พวกเธอจงเอาทูกห้าดอกแปะรัตนนาคขอบารมีที่พระพุทธรูปองค์เนี้ยเธอจะได้ข้าวบริโภคอันนี้เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งนะเป็นเล่าให้ฟังมันก็น่าคิดอันนี้พอหลวงพ่อปานไปความจริงไอ้กับข้าวมันก็พอมีกินที่เราจะลองลองกันหลวงพ่อบอกมันจะจริงหรือไม่จริง ลองจุดธูปพระรัตนาบารมีพระขอขอกับข้าวเพราะกับข้าวที่มีอยู่มันก็ดีแล้วแต่ว่ากินไม่อร่อยอยากจะได้กับข้าวจากชาวตลาดที่อร่อยอร่อยสักหม้อนพอบูชาแล้วบูชาแต่ว่าบูชาไจะใกล้เพลนนักไม่ได้นะเขาทําไม่ทาบูชาเวลาประมาณสองโมงเชา้าไป้สี่โมงเช้ากว่าๆเห็นมีรถยนต์วิ่งมาลำ้ำ มาเอากับข้าวกับปลามาเยอะแยะมาทำหลวงพ่ออยู่ไหมโบหลวงพ่อมาอยู่เลยโยมจะไปท่านไปเขาวงประจันแล้วก็จะเลยไปจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อไปตรวจงานก่อสร้างโยมคนนั้นแกก็บอกตายจริงฉันย่ากับข้าวมาถวายหลวงพ่อถามว่ายมมาถวายมากไหมกไร่หม้อที่โยมมันช่วยแกก็เลยบอกว่าเอาแล้วหลวงพ่อมาอยู่ก็ไม่เป็นไรพระอื่นก็เป็นบุญเหมือนกัน ฉันขอถวายแล้วแกก็เอาของเข้ามาถวายพระฉันก็ไม่หวัดไม่ไหวเยอยะแยะความอยางกับข้าวที่มีอยู่แล้วกับข้าวที่มีอยู่แล้วมันก็พอตอนนี้พอเราอยากจะกินให้มันดีเนี่อาหารที่เราต้องการได้สมประสงค์ตอนนี้ก็ชัดกำาเริบชัดกำาเริบแล้วไอ้ลิ้นเป็นพิษเนี่ยก็ว่าลิ้นเป็นพิษไอ้ความพอของคนเนี่ยมันไม่มี เมื่อมีกินเขาถีแล้วของกินจะกินได้พอ,พอจะกินได้แต่ไม่พอใจทั้ง้วตอนนี้ไม่เอาอย่างนั้นไม่ใช่รออดเ,เอาแต่ทุกวันเลยเอาทุกวันว่าวันนี้ขอกับข้าวอีตอนนั้นกับข้าวทางเหนือวัดเพราะว่าประกอบจริงบรรทางทิศใต้ต่วันเป็นทางทา,ทางเหนือน้ำเขาเรียกคนเหนือวัดลุงที่วันขออาหารใต้วัดก็ขออาหารเชาวใต้วัดทําอยู่ทางทิศใต้ของวัดเนี่ย ขาจึงนำอาหารมาเอาแกงอะไรพอเท่าที่มีรถพอจะหารได้ในปัจจุบันเอาพระนิสุกก็มีคนมาทําก็อยู่อย่างนั้นสี่วันหลวงพ่อโผล่เลยโผล่ทำไมเพราะว่าพวกเราเล่นพิเลนนันดะเชียงเขาเปฟองพอท่านมาถึงก็ถามหลวงพ่อครับก็หลวงพ่อกําหนดว่าอีกหลายวันจะกลับทาพ่อทำมาถึงมา เมื่อจะไม่มาได้แล้วไอ้พวกแกมันเล่นพีเรนพระพุทธรูกองค์นั้นนะฉันมีไว้เพื่อกันพวกแกอดนะไม่ใช่มีไว้ให้พวกแกเนโลภในอาหารถามทำไมกับหลวงพ่อแล้วทำเป็นทำทำไมไม่รู้เพราะไอ้แกนี่ไม่ต้องถามไอ้แกนี่ยมันตัวดีทั้งล่ะไอ้ดิงดำฉันไม่อยู่แกขอกับข้าวตลาดใช่ไหมขอหลวงพ่อบอกครับข้ามาแล้วกล่าวบอก ผมขอมอเดียวครับเขามาตั้งเยอะว่าเขาจะมาน้อยอยังไงหรอกก็ม,มาเยอะสิแล้วก็พระนิโสุแกก็ขอทุกวันเลยตรนนี้แกอยากกินอะไรก็ทุกวันขอจะยไ,ไอ้กับข้าไม่มีอยู่แล้วพระอย่างนี้เขาต้องอ้อยขอเวลาอดถามว่าหลวงพ่อรู้ยังไงครับต้องทำไมเขาจะไม่รู้กันานตะเค,ยคียนเขาไม่ฟ้องขานี่สขาบอกแกเลยเอาแล้วจะอยากกินใหญ่แล้วไอ้ตัวอยากกันนั้นตัวนรกนะ แกอย่าพยายามอยากมันจะตามใจลินไอตัวอยากมันเป็นตัญหาจะเป็นอยากอาหารการบริโภคอะไรก็เป็นตัญหาทั้งนัเพื่อนชื่อว่าอาหารการบริโภคมันก็กินเพอยังอัตภาพให้เป็นไปไอรสอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันไม่สําคัญถ้าลนคนเราถ้าลงไปติดในรสอร่อยเสียแล้วเฮ้ยสุดชานสมาบัติมันก็จะเสื่อมนี่ปรัชนายานมันก็จะไม่แจ่มใสจะทํา,าทอะไรมันก็ไม่ได้ดีเพราะติดในรสอาหารอเอาก็แล้วสูตเพลแล้ว นี่รู้สึกว่าท่านมีอะไรดีๆของท่านจริงๆเราจะทำอะไรเป็นเครื่องลี้ลับแม้แต่สักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ลบไม่ได้ไอ้นี่นะมันเป็นนิทาเป็นอุาอทาหรณ์อันหนึ่งสำหรับท่านผูกฟังเท่าที่ฟังมานี่แล้วก็จงอย่าคิดนะว่ามันจะเป็นสิ่งเกินวิสัยที่เราจะทำไม่ได้เราจะรู้ไม่ได้เราจะเห็นไม่ได้เรื่องผีเรื่องเทวาดา แต่ว่าขออย่างเดียวว่าทําให้ถูกและเมื่อทําถูกแล้วก็จงอย่าทะนงตนว่าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานเราเป็นนักสมถวิปัสนาอย่าถือตัวอย่าถือตนว่าดีกว่าคนนั้นเราวิเศษกว่าคนนี้อย่าถืออย่างนั้นถ้าการถืออย่างนั้นยังมีอยู่มันยังเป็นกิเลสตัาหาไม่ใช่ความดีอย่าถือว่าเรามียศ สูงมิยศฐานวรรดาศสักสูงกว่าเขาอย่าถือว่าเรามีความรู้ดีกว่าเขาอย่าถือว่าเรามีฐานะดีกว่าเขาถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องดูตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงตื่นขึ้นเชา้าเราหงข้าเราหิวข้าวไหมถ้าเราหิวก็คนที่เราว่าเราดีกว่าเขาเขาเลวกว่าเราเนี่ยเขาหิวไหมเขาก็หิวเราเขาปวดอุจจาระปัสสาวะเราปวดไหมถ้าปวดเหมือนเขา เขาเจ็บไข้ไม่สบายเราเจ็บไหมเราก็ร uh, yeah. to right? ู้จักเจ็บไข้ไม่สบายเมื่อเขามีอาการขึ้นไปหาความแก่เราเป็นที่นั้นไหมถ้าเราก็เป็นที่นั้นก็จงอย่าคิดเมื่อเป็นที่นั้นจงอย่าคิดทะนงตนว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนพิเศษอันความจริงเราเขามีสภาพเหมือนกันมีสภาพเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเหมือนกันในสภาพมนงษี์ ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากสภาวะตามความเป็นจริงนี้ได้ฉะนั้นท่านอังหลายฟังเรื่องของพ่หลวงพ่อปานมาท่านจะคิดว่าเรื่องหลายอย่างที่ท่านเองไม่สามารถจะทําได้หลวงพ่อปานดีกว่าท่านถ้า่านคิดอย่างนี้ท่านเองก็ไม่เที่ยงท่านเองก็ยอมรับว่านในได้ความรู้ความรู้พิเศษในสมาธิหรือวิปัสสนาญาณหลวงพ่อปานดีกว่าเราดีกว่าพวกเรา แต่ว่าสภาพความเป็นจริงที่สม่ำเสมอกันอยู่อย่างหนึ่งคือลองพ่อปายเกิดเป็นเด็กเกิดที่แรกเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เป็นลุงเป็นสาวแล้วก็เป็นคน,น,น,แ,กนคแก่เวลานี้ท่านก็ตายไปแล้วีนเราคนเราจะดีขนาดไหนก็ทนเหนื่อยทนต่อความตายไม่ได้สำหรับเทพมุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทพมุดหลังมนตหลังที่สุดยี่เล่าเรื่องต่าง ที่ในเรื่องในความเป็นมาของพ่อปานให้บรรดาลูกหลานฟังเรื่องทั้งหลายทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วก็เป็นเรื่องสําคัญบ้างเป็นเรื่องเกล็ดบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นเรื่องน่ารู้อย่างหนึง่งที่บรรดาลูกหลานทั้งหลายยังไม่เคยฟังและไม่เคยรู้มาก่อนในเรื่องบางอย่างอาจจะไปซ้ำกับเรื่องใดก็บ้างท่านนี้ก็ ็คือขอใถือว่าเป็นการรับฟังเพิ่มเติมไปก็แล้วกันก่อนที่จะสิ้นเทพมณสสาคัญเทพมนนี้ก็จะกล่าวประวัติความเป็นมาของคระาพระประเจกคผู้แต่เจ้าที่หลวงพ่อปานได้ศึกษามาอย่างหนึ่งและก็จะได้เล่าเรื่องราวของหลวงพ่อปานเกี่ยวกับการอาพาธและมรณะภาพของท่าน จะมาสท้างเรื่องราวอย่างการหลังมรณภาพไป้ทราบพ,พอสมควรว่าเรื่องราวของพระผู้เป็นอาจาริยะมนุษย์หมายความว่าทั้งนี้ไม่ได้หมายถึงความมาพระพุทธเจ้าของพระปานเป็นพระพุทธเจ้าในสมัยปัจจุบันที่ใช้คาว่าอาชาริยะมนุษย์คือมนุษย์ทู่อัศจรรย์ก็หมายความว่ามีสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกับบุคคลธรรมดาหลายอย่างหลายประการที่ควรจะศึกษาเอาไว้ ว่าพระในพระพุทธศาสนาที่มีความดีก็ยังมีอยู่แล้วก็กเป็นสมัยใกล้ๆกับชีวิตของเราซึ่งคนทุกคนที่มีอายุในสมัยนี้ทั้ง40ปีย่อมเกิดทันทั้นนี้เป็นไวแต่ว่าจะไม่ได้พบตัวท่านเท่านั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบแต่คุณงามความดีของพวไปายก็ยังปรากฏประจําโลกอยู่ ในความดีอันนี้ไม่ใช่มาจากไหนมาจากความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองที่ท่านดีกว่าพวกเราเราคือดีเกินกว่าที่พวกเราจะทพงปฏิบัติได้จะเพิ่งมีผลอย่างนั้นได้เพราะว่าท่านปฏิบัติตามธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสรภาษ คือพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดตามแบบตามระเบียบปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระพู้ทมีพระพาคเจ้าทรงสั่งสอนไม่โดยเฉพาะท่านไม่ดัดแปลงไม่แก้ไขคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่น้อยหนึ่งพระการดัดแปลงแก้ไขคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้แม้แต่น้อยหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าคนบุกบุคบคลผู้นัน้นเป็นติทยะคาว่าติทยะนี้เป็นภาษาบาลี แปลว,ว่าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเดรธีไอ้อย่างน,นี้ก็จะมีการทับศัพท์คําว่าเดรถีนในที่นี้หมายถึงว่าเป็นบุคคลผู้นอกคําสอนของพระพุทธเจ้าคือเป็นคนนอกเขตค,คาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ไม่ยอมรับนับถือคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง <c oughs> คนประเภทนั้นถึงแม้ว่าจะมีเพศเป็นก็ว่ายกตาม เป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามเป็นเจ้าก็ตามเป็นเลงก็ตามท่านก็เรียกว่าติทยะทางนั้นไม่ใช่ว่าคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่จะประกาศตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทุกคนก็หาไม่ความจริงบางท่านบวชเข้ามาแล้วแต่กลับกลายเป็นเดรัจฉีล่าวคือคัดค้างคำสอนของพระพุทธเจ้าดนสิ้นเชิงก็มี บางท่านก็เอาเพศติ่พระพุทธเจ้าหมอบให้ือมีการห่มผ้ากาสาวาทพัดตะโกนโหนกโคนหัวโคนห,หนวดเพือพเ่อเพศเป็นบรรพชิตแต่ว่ากิจที่พึงปฏิบัติไม่ได้นำอาวธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาปฏิบัติบวชเข้ามาแล้วก็มุ่งหน้าท่องแต่สวดมนต์บ้างมาติกาบางสกุลบ้างเพื่อหากินเลี้ยงฉีดอย่างนี้เขาเรียกว่าบทแบบอุปสมบทีกา บวชพื่อศากษาพระอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิตไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั ouais. nada, ่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าเดือดขีดมื้วบวชเข้ามาแล้วก็ศึกษาพระปริยัติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อผลประโยชน์ในการหาสินเป็นนักนักปาชตถาบ้างเป็นนักเทศบ้างแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติสินให้บริสุทธิ์ไม่เจริญสมาธิให้ตั้งมั่นไม่ทำมีปัสนาญาให้แจ่มใสอย่างนี้ก็เรียกว่าเดือดขี หรือว่าถ้าจะบวชเข้ามาแล้วก็หวังลาบหวังยศหวังความร่ํารวยหวังยศถาบรรดาศักดิ์มาในมุ่งหน้าปฏิบัติตามพระธรรมคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเหตุสามรายการคือศีลสิ้ขาทำศีลให้ตั้งมั่นจิติศีลขาทำสมาธิให้สงสแล้วก็ทำมิปัญนายานให้เตลให้สงสัยทำจิตใจให้ตั้งมั่นอย่างนี้ก็เรียกวาเดรฉี น่กล่าวอย่างนี้ก็มีเหตุการณ์ก่าวคือมีคาสัง่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงโอวาทปาิโมกวางหลักของพระพุทธศาสนาไว้ในระหว่างกลางเดือนสามหลังที่ทรงสมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าสมมุลุภิเศสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้วยูพระพุทธเจ้าเนีทรงรรุลุภิเศสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันองค์แรกในโลกตอนในกลางเดือนหก ต่อามาถึงกลางเดือนสามกดาพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกที่องค์สมเด็จพระพุทธมีประาาสาทรง่แสดงพระธรรมเทศนาโปรดไปในทิศสานทิศต่างๆประกาศศาสนาแล้วก็มารวมพร้อมกันในวันกลางเดือนสามที่เรียกนว่ามาสาบ,บูชา,าการมาครั้งนั้นไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่ประการใดองค์สมเด็จพระจอมตายุวางหลักเกณฑ์ในการประกาศศาสนาไว้ เป็นใจความสําคัญมีอยู่สามแบบการคือหนึ่งสัพปาปัสสะอรันังสองกุศลสูปสัมปทาสามสจิปาปิโยตปันนังเอตังพุทธานาสานังมันแปลเป็นใจความว่าให้สั่งสอนคนทั้งหลายให้ละจากรทำความชั่วทั้งหมดปาปัสสะสัพปาปัสสะแปลว่าบาปทั้งหมดไอ้คำว่าบาปในที่นี้เป็นภาษาบาลี ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ชื่นที่ว่าความชั่วทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมให้สั่งสอนให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น<ร>ละความชั่วทุกอย่างชื่นที่ว่าความชั่วทั้งหมดอย่าปฏิบัติอย่าทำมันเป็นความไม่ดีสองกุศลสูตรประสัมปัาให้แนะนําคําสั่งสอนของบุคคลทั้งหมดให้ปฏิบัติแต่ในความดีเป็นละความชั่วแล้วก็แบพฤกษความดี สามสจิตตาสิโยทปันนังปฏิยานชำระจิตใจของตนให้หมดสดจากกิเลสข้าศัพท์ต่อไปเอตาพุทธานัสสสนังในข้อนี้ท่านกล่าวว่าบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมมีการสั่งสอนอย่างนี้นี่ท่านอ้างว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่แล้วแล้วมาให้มีการสั่งสอนอย่างนี้นี่เป็นหัวใจของพระศาสนาเป็นกฎของนักพุทธศาสนาทั้งหมด ที่ต้องพึ่งปฏิบัติตามถ้าใครก็ดีที่จะเป็นคระหไหว้ก็ตามเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามเป็นพระก็ตามเป็นเลงก็ตามเป็นที่สุนีก็ตามเป็นสามเณรีก็ตามถ้าถือเพศตานั้นประกาศตนว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าถ้ายังไม่ละความชั่วไม่ประพฤติความดีไม่ชำระจิตใจของตนให้หมดจดจากกิเลสบุคคลประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นติทิยะ คือเป็นดระตีเป็นคนนอกพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าสมายอย่างนี้ในตามที่ฉันพูดมาเมื่อกี้นี้ฉันพูดตามหลักเกณฑ์นี้ขย่าว่าหาว่าฉันแกล้งแกล้งว่าบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดนั้นไม่ด้งกนีีสําหรับหลวงพ่อปานซึ่งเป็นอาจารย์ของฉันที่ฉันพูดว่าท่านดี่านไม่ได้หมายความว่าท่านเปราะท่านเป็นอาจารย์จึงว่าท่านดี ตอนจริงความดีของท่านที่ฉันเห็นก็เพราะว่าท่านถือหลักเกณฑ์คำสอนของพระพุทธญาสามประการาน,นี้อย่างเคร่งครัดแม้แต่พระองค์ใดที่จะเข้าไปบวชในสนักของท่านท่านก็ต้องถามก่อนว่าจะบวชเพื่ออะไรบวชปวดเพื่อเท่านังถือสวดมนต์หรือถ้าตอบอย่างนั้นท่านบอกว่าบวชได้เพราะอยู่ในวัดนี้ไม่ได้บวชเพื่อเรียนพระปริยัติธรรมหรือ ถ้าว่าตอบว่าต้องการเพียงอย่างนั้นอย่างเดียวท่านบอกว่าบวชได้มาเรียนที่นี่ได้แต่ว่าอยู่วัดนี้ไม่ได้ต้องตอบว่าบวชเพื่อการปฏิบัติในใช้ศีลบริสุทธิ์สมาธิสั่งมันเจริญวิปัสนายานทำจิตใจใฟ้องสัยจากกิเลสอันนี้ถึงแม้ว่าจะมีผลเพียงเล็กน้อยก็ตามทีท่านก็ยินดีให้บวชท่าถือว่าบวชแล้วพยายามปฏิบัติเพื่อความเป็นพระ ไม่เช่บวชมาเพื่ออาศัยศาสนาจินโดยเฉพาะคนที่บวชมาเพื่ออาศัยศาสนาจินเป็นการบวชเพือ่อทวงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นการทําลายพระคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการเบียดเบียนชาวบ้านที่ต้องหากินด้วยความลําบากยากแน้นและหลงว่าบุคคลประเภทนั้นเป็นพระผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้ข้าวให้น้ำบริโภคเสียเงินเสียทองมาสร้างสถานอาคารให้อยู่อาศัยความเป็นอยู่ทั้งหลายของนักบวชจงขึ้นแก่ชาวบ,บ้านหมายความว่ากินของชาวบ,บ้านให้ข,ของชาวบ,บ้านอยู่สถานที่ของชาวบ,บ้านรักษาโราคภัยไข้เจ็บเป็นสมัิข,ของชาวบ,บ้านถ้าตัวไม่ดีพอก็ไม่น่าจะทาอย่างนั้นในท้ทิ้งกล่าวอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนดี ฉันเองก็ยังไม่ถึงขั้นดีเหมือนกันราะว่าที่ทนอยู่ก็ไม่ใช่ทนเพื่ออะไรทนเพื่อแสวงหาความดีตามที่ทําไปทุกอย่างมีการก่อสร้างก็ดีมีการสงเคราะห์บรรดาประชาชนตามหลักวิชาในพระพุทธศาสนาก็ดีอะที่ทําอย่างนี้ก็ทที่ว่าทาใช้หนียความดีของชาวบ้าน คือว่าผลใดที่ชาวบ้านเขาให้มาเขาต้องให้ข่าวเขาต้องให้น้ําฉันกินข้าวกินน้ําของชาวบ้านฉันก็ทำาการสง,งเคราะห์ตอบแทนชาวบ้านตามสมควรตามกําลังสติปัญญาของฉัน <c oughs> อันนี้เป็นหลักเกณฑ์อันหนึง่งในการปฏิบัติในพระศาสนาแต่ก็ย่าเพิ่ึกว่าฉันเป็นคนดีฉันยังดีไม่พอในพระพุทธศาสนา แต่ก็พอจะทําความดีไว้บ้างตามหลักเกณฑ์ที่ครูบาอาจารย์สอนไอน้ไม่เจอจะพูดนอกเรื่องนอกราวไปแล้วถ้าว่ากันใหม่หันเข้ามาพูดเรื่องใหม่ว่าจะพูดเรื่องกระถามพระประเจกาพระพุทธเจา้าคาถาพระประเจกาพระพุทธเจา้านี่ปรากฏตามสวัสดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดิบสอง หลวงพ่อปานไ้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักท้คือไปถึงนครศรีธรรมราชแล้วกลับย้อนขึ้นมาตามทิีตะวันออกเข้าไปถึงอินโดจีนของฝรั่งเศสวยความ